สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไข่เจียว เราจะมาดูวิธีทำกันเลยครับ อย่างอื่นจะตีไข่ ให้ ละเอียดแล้วให้ลงถ้วยครับ แล้วก็ใส่ไข่อีกอันหนึ่งลงไปเลยครับ เราต้องตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน โอเค แล้วเราก็จะเอา มะนาวใส่ ไข่ครับ ไข่แล้ว ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ น้ำปลาครับ หนึ่งช้อนชาครับ หนึ่งช้อนชา Come on. ยังไม่เต็มช้อนดีครับ หนูก็เลยต้องเติมใหม่ครับ แล้วตีมันเข้ากันครับ ไอ้ที่แล้วเราจะเอามาเตรียมการทอดเลยครับ โอเค เราจะไป เอากระทะ ฮีท เราจะเอากระทะนี้ครับ แล้วเรา ก็ ก็จะเอาน้ำมันลงไปครับ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงครับ รอน้ำมันร้อนเราจะทำการทอดครับ การที่เราทอดไข่เราจะใช้กระชอน กระชอนเพื่อเอาไข่ใส่ลงไป การทอด จะได้ไม่ให้มันกองกันแล้วจะได้มีแอร์เข้าไปในไข่เยอะมาก ขึ้น ครับตอนที่กระทะร้อนแล้วเราก็จะเอาไข่ใส่ในกระเจียวนะครับ
Yeah, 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 yeah. Oh. Yeah, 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 yeah.
แล้วเราก็เบาไฟครับ เราจะมาทำการพลิกไข่กันนะครับ No! Like a professional. ดูสิไข่เต็มไปหมดเลย กลิ่นหอมมากเลยครับ น่าทานมากเลย ตอนนี้ไข่เจียวหนูก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่ะ หนูจะทำหน้าไข่เจียวให้มันลุกดีครับ ทำเป็นลูกอะไรดีอ้อลูกหัวใจ วาเลนไทน์ แล้วหนูก็จะใส่ พริกไทยครับ โรยพริกไทยนิดนึงครับ แล้วผมก็จะใส่ผักลงไปครับ สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ หนูจะกินอันหนึ่งแล้วนะครับ อร่อยมากเลยครับ และกรอบมากด้วยครับ หนูติดใจมาก หนูเอาอีกชิ้นหนึ่งได้ไหมครับ ไปกินข้าวกันเลยครับ